งานนี้เองครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับเปิดกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลขับเคลื่อนนโยบายพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะครับ กิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลครั้งที่ 4 ครั้งนี้ครับสัญจรไปที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอพรหมพิราม โดยนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดงานนะครับแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอพรหมพิรามนำขยะรีไซเคิลที่คัดแยกจากสำนักงานและที่พักอาศัยมาร่วมกิจกรรม โดยบริษัทวงพาณิชย์จำกัดก็มารับซื้อขยะรีไซเคิลแล้วก็เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิคการคัดแยกขยะรีไซเคิลให้กับผู้ร่วมกิจกรรมครับ
แน่นอนนะครับว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการสร้างการรับรู้ตระหนักในการจัดการขยะผลักดันให้เกิดความร่วมมือสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกส่วนราชการ ในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างเหมาะสม ตามหลักการลดการใช้ Reduce เพิ่มการใช้ซ้ำ Reuse นำกลับมาใช้ใหม่ Recycle มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการขยะของสำนักงาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะตามนโยบายของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ